คุณหวงได้กล่าวบนเวทีว่าต้องมีใครสักคนยอมลงทุนเพื่อให้คนอื่นได้ใช้ AI Infra ได้เหมือนเปรียบเสมือนกับการให้คนอื่นเหยียบไหล่เราขึ้นไปทาง
ครับ
True IDC พร้อมจะเป็นคนคนนั้นไหมครับ
พร้อมครับ พร้อมครับ จริงๆแล้วTrue IDC เนี่ยก็มีการ raise fund แล้วก็ในช่วงระยะเวลา 5 ปีข้างหน้าเนี่ยเรามีศักยภาพเพียงพอที่จะลงทุนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านเหรียญ True IDC ก็เป็น Data Center ที่ตอนนี้ถือว่า Data Center ไทยที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ เราก็มีแผนที่จะขยายอย่างต่อเนื่อง เราคงเห็นว่าการที่ยิ่งมี AI ยิ่งมี Machine Learning การที่เราต้องการให้ Data Center เนี่ยตอบสนองความต้องการไม่ใช่แค่ระดับของอุตสาหกรรมหรือระดับธุรกิจ แต่ลงไปถึงระดับธุรกิจขนาดจิ๋วหรือแม้กระทั่งเกษตรกร และลงไปถึง บุคคลเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าต้องใช้คอมพิวเตอร์ ศักยภาพคอมพิวเตอร์อีกมหาศาล การลงทุนและการขยายตรงนี้อีกมหาศาล ซึ่งก็จะควบคู่ไปกับเรื่องของเทคโนโลยีด้านพลังงานนะครับเพราะว่ายิ่งเศรษฐกิจของเราและสังคมของเรา
ครับ
digitalize เท่าไหร่ ก็ยิ่งใช้คอมพิวเตอร์ เราเรียกว่าความจุด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยมากขึ้นเท่านั้น แล้วยิ่ง AI ทำงานมากเท่าไหร่ Machine Learning เกิดขึ้นเท่าไหร่เนี่ย แล้วทุกๆคนต้องการให้ได้ข้อมูลคำตอบที่มันเป็น real time เนี่ย ก็ยิ่งต้องใช้ Data Center หรือ Super Computer ที่มีศักยภาพสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ